ท่านทยยคาวิจารทลายสำหรับวันนี้ก็จะนำเรื่องราวของนรกขุมที่แปดมาเล่าสู่กันฟังแต่ความจริงเรื่องที่เล่าสู่กันฟังนี้ไม่ใช่ความรู้ของผมผมก็งัดอัมบาลีเรื่องนรกที่องค์สมเด็จตุลสสม,มาสมุทรเจ้าทรงสอนไว้มาอ่านให้ท่านฟัง <c oughs> สำหรับบารีเรื่องนรกขุมที่แปดขอพูดเป็นภาษาไทยเลยไม่นำบาลีมาพูดมันจะยุ่งท่านให้นามว่าอาเวจีมหานรกอเวจีมหานรกนี้เป็นนรกที่น่าพิสมัยมากรวมความว่านรกแต่และขุมมีคนก็ถามกันอยู่เสมอ ว่านรกจะบรรจุคนได้ทั่วโลกหรือ,อยังไงแต่ผมก็ขอตอบว่านรกเพียงคุ้มเดียวคนในโลกทั้งหมดเพิ่มอีกสักพันเท่าแสนเท่าก็ยังไม่เต็มนรกเพราะว่านรกกับสวรรค์มีสภาพพิเศษเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง <c oughs> รือว่าจะมีอะไรพอดีพอดีอยู่เสมอ กับคนที่ไปในแดนนั้นไม่เหมือนในเมืองมนุษย์ในเมืองมนุษย์เรามันจะมีแคบมีครับเรียกว่ามีไม่พอสำหรับเมืองสวรรค์ก็ดีเมืองนรกก็ดีมีคำว่าพออยู่เสมอฉะนั้นท่านนั้งหลายที่มีความต้องการไปในรกก็ไม่ต้องมีความห่วงใยว่าดินแดนในเมืองนรกนั้นจะเต็มเกินไปท่านจะอยู่ไม่ได้ เพราะว่าท่านนรกยินดีต้อนรับท่านเสมอนี่ความจริงเขาไม่ได้จ้างผมมาโฆษณาหรอกนะแต่ว่าผมเต็มใจโฆษณาให้แกเมืองนรกเพราะว่าเห็นว่าคนส่วนมากเขาพอใจจะไปกันก็เกรงว่าจะหนักใจว่าเมืองนรกมันจะเต็มเสื้อก่อนเรื่องนี้ไม่ต้องวิตกกังวลเขาจัดสรรไม่พอเพียงแกคนทั้งหลายที่จะไปในเมืองนั้น เมื่อคุยกันขนนรกคุมใหญ่คือเวจีมหานรกท่านบอกว่าบรรดาสัตว์ที่ไปอยู่ในนรกคุมนี้ได้รับความทุกข์โทษอย่างแสนสาหัสเพราะว่าในระหว่างแห่งเปลวไฟและความทุกข์ไม่มีความว่างเว้นเลยแม้แต่นิดเดียว ในในรกนี้ไม่มีการหยุดพักแม้แต่สักระยะหนึ่งเอ้อมันก็ทุกขุมนั่นแหละเออบาลีแท่ว่าอย่างนั้นแต่ความจริงเพราว่านรกทุกขุมไม่มีเวลาหยุดไม่มีเวลาพักเขาข,าขายันในนี่นี่ยระบ,บานบ่ายหมอนี่เรียกชื่อลิ้นมันแข็ง แกขยันทำงานอยู่ตลอดเวลาไม่ต้องห่วงว่าแกยะเน็ดเหนื่อยสัตว์นรกได้รับความทุกข์ทรมานอยู่อย่างหนักเสมอตลอดเวลา <c oughs> ไม่ใช่บางครั้งบางคราวแม้ท่านพันนาจะแย่เลยมืนก็บคนอื่นเพราะว่านรกกุมนี้ชื่อว่าอเวจีมหานรกเป็นนรกที่ปราธิจากอ่า กาวที่จะอะไรเป็นนรกที่ปราศจากคลื่นคือความเบาบางแห่งความทุกข์แม้ท่านพนาท่านไม่ก็ดีนะอตาผมมันไม่เคยดีอ่านหนังสือไม่เคยออกเ <c oughs> <c oughs> นียกว่าของท่านไปก่อนวันนี้ยังไงยังไงก็เห็นยังมีทางคุยนอกเรื่องกันในบ้าง เมื่อกล่าวถึงชีวิตเรื่องความเป็นอยู่เหล่าสัตว์ในเวจีมหานรกท่านว่าอย่างนั้นท่านบอกว่ามีความเป็นอยู่อย่างทรม,มานได้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสที่สุดเพราะว่าเวจีมหานรกเป็นนรกคุมใหญ่ที่สุดกว้างกว่าบรรดานรกทั้งหมด ผมบอกแล้วบอกว่านรกคุมนี้เขาชอบเก็บพระเก็บเนนไอพระเนนไม่ต้องห่วงถ้าอยากจะไปนรกคุมนี้แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าจะไปไม่ได้เขาเตรียมไวแล้วท่านบอกว่าหน้ากลัวหน้าสยดสยองและเป็นที่ราวกับว่าเมืองใหญ่ล้อมรอบไปด้วยกำแพงเหล็กอันรุ่งเรืองรุ่งโรจไปด้วยแสงไฟ ไฟไม่ใช่มีแต่แสงอย่างเดียวมีความร้อนจัดภายในก็มีเปลวไฟร้อนระอุท่านบอกว่าเปลวไฟนี่ความจริงไม่ใช่เปลวมันเป็นกระแสไฟที่ร้อนระอุพ็านนรกขุมนี้ไม่มีเปลวนะไฟมันละเอียดจริงๆไม่สัตว์นรกชุนแดงนิดทั้งกลางวันและกลางคืนไม่ว่างเว้น นี่ว่าตามสำนวนของท่านนะมันคลุกคลักคลุกคลักอย่หน่อยแล้วสัตว์ที่ไปเกิดในนรกมหานรกเวจีนี้ก็มีประมาณมากกว่านรกคุมอื่นๆแออัดยัดเยียดเบียดเสียกกันแมมผมไม่เห็นแออัดเลยอยู่ก็อย่างสบายเบาแออัดยัดเยียดนี่หมายความว่าเป็นสัตว์เป็นแดนที่มีสัตว์นรกมากที่สุดก็แล้วกัน อันนี้เห็นจะเป็นอัตกฐาถายจาย์สอดใส่คำ้ามาบอกว่าแออัดยัดเยียดไม่มีผมเห็นแล้วไม่มีอยู่ก็อย่างสบายและการสวยทุกขเวททุกขระทษทวเวท,ทนาในคุมนี้ก็มีอาการแตกต่างกันไปหลายริยาบทนี่จริงเพราะนี้ท่านพูดของท่านถูกเอผมจะมากไปะมัง ความจริงนี่เป็นพระพุทธพจน์ทบทพระบาลีแต่ก็มีอัตถกถาเติมเข้ามาบ้างจะไปบอกว่านี่จะลืมว่าพระพุทธเจ้าทัานพูทนุท่าัณถูกเสมอท่าน,นบอกว่าหลายดียาบทคือหลายท่าหลายทางเช่นคนเคยยืนทําบาปอกุศลไว้ก็ต้องทุกข์ทรมานอยู่ในดิยาบทยืนเคยเดินทําบาปไว้ก็ต้องเดินทนทุกข์อยู่ เอไม่จริงจริงหรือไม่จริงผพไปไม่ถั่วเคยนั่งเคยนอนทำบาปไว้ก็จะมานั่งมันนอนสวยทุกขเวทนาในมหานรกนี้หมายความว่าคนเคยเดินทำบาปก็อยู่ในท่าเดินรวมความว่าเคยทำบาปกรรมเอาไว้อย่างไรก็ต้องสวยทุกขเวทนาในยาบทนั่นในมหานรกนี้ เดี๋ยวเพจะคุยให้ฟังด้วยลักษณะเช่นนี้จนกว่าจะหมดอายุไขสำหรับอายุไขของนรกขุมนี้ก็มีเวลาหนึ่งกับสบายเป็นนั้นว่านารกขุมใหญ่แปดขุมหมดกันแปดขุมเพียงเท่านี้แล้วก็ย่านึกว่าหมดแต่เพียงเท่านี้นะยังมีอีกหลายร้อยขุมที่กำลังจะรับรองท่านอยู่ข้างหน้า เป็นอนว่าเวจีมหานรกนี้ผมเคยแปลภาษาบาลีเคยแปลปาบาลีมาท่านบอกว่าเป็นอาจจรังผมก็มานั่งคิดว่าเวจีมหานรกเป็นนรกที่ประกอบไปทุกเวทนาอย่างหนะักทําไมท่านยิงใช้ศัพท์อาจารังคาว่าอาจรังนี่คือไม่หวัน่นไม่ไหวไม่ดิน้นไม่รน อยู่กันแบบสงบคราวนี้ก็ไปดูบาลีต่อไปบาลีต่อไปท่านก็เลยบอกว่าไอ้ที่เราเป็นอาจารังนะั่นแหละความจริงไม่ใช่ไาอยู่กันแบบสบายแต่ว่าถูกหอกตรึงไว้หมดขยับขยื่นไม่ได้คราวนี้อาจารังแนะ่ไม่ดิน้นไม่รนไม่วันไม่ไหว ดูตัวอย่างท่านโกการิกะรู้จักกันไหมล่ะพระสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยรู้จักท่านโกการิกะไหมแล้วก็หลวงพี่ผู้พีองค์คือหลวงพี่เทวทัตหลวงพี่โกการิกะกับหลวงพี่คือพระเทวทัตนี่ท่านอยู่กันคนละคนะอิทธยาบทเราพูดง่าดีกว่าพูดภาษาไทยอยู่กันคนละท่า อิริยาบทเป็นภาษาบาลีมีท่าไม่เหมือนกันเพราะว่าพระเทวทัตยอยู่ในท่ายืนแต่ท่านระโกกาลิกะอยู่ในท่านั่งแต่ไม่ใช่นั่งปกติท่านลองทำท่าตามผมพูดดูก็ได้ลุกขมันนั่งเหยียดขาไปหน่อยหนึ่งชั้นเข่าขึ้นแล้วก็สองมือรัดปลายเข่า ในท่านี้นะท่าของท่านากโกากา <c oughs> ลิกะและไปดูแล้วมันมีกำแพงเหล็กอยู่สี่ด้านหรือว่าตามที่โย่านบอกว่าเบียดเสียดยัดเยีดกันนะันก็หมายความว่าคนในนรกคุมนี้เนะี่ยมันมากเหลือเกินได้การที่จะไปนั่งเบียดกันในนรกที่มันไม่มีผมไม่ได้เห็นนี่ ทีตาลุงแกชี้ให้ดูก็มันไม่เห็นเบียดก,กันเลยแต่ว่าท่านใช้สัพ์ไอส้สำนวนศัพท์เนี่ยท่านนานๆนนเข้าแล้วมันจะมีการดัดแปลงแก้ไขเะ <c oughs> นั้นท่านยังไม่ยอมให้เลิกพระบาลีบาลีนี่ต้องส่งไว้แต่คืนใช้เป็นภาษาไทยกันทั้งหมดไม่มีภาษาวาลีควบคุมไม่ช้าก็พัง <c oughs> นี่เพียงท่านแปลในบาลีออกมาก็ยังสอดแทรกถ้อยคําเบียดเสียดยัดเยียดเข้าไปนี่มันผิดไม่ถูกทําไมถึงว่าไม่ถูกอันนี้ผมขอกล่าวให้ท่านฟังขอบอกท่านเพราะว่าผมเคยตายผมไม่ได้ใช้ฌานสมาบัติผมไม่รู้ตอนนั้นเป็นเด็ก ชาญสมาบัติเป็นยังไงผมไม่รู้ผมรู้แต่ว่าผมเคยตายตายแล้วก็ไปใกล้แดนนรกในขณะที่ไปถึงในคราวนั้นก็ปรากฏว่าท่านลงพี่ผู้มีจิตอารีถามว่าต้องการจะดูอะไรนี่ผมเป็นเด็กๆนี่ผมก็ไม่รู้มานรกัะมีกี่ร้อยกี่พันขุม มีกี่ขุมกันก็ไม่รู้ที่รู้กันได้เป็นจำเจกันอยู่เสมอก็คือเ ah <c oughs> วจีมหานรกเอ้ท่านผู้ใหญ่ท่านขู่ไว้เสมอว่าถ้าทำไม่ดีแล้วก็จะต้องตกนรกอย่างเทนเทวทัตถ้าว่าอย่างนั้นผมก็เลยถามว่าเถนเทวทัตท่านอยู่ที่ไหน ได้ก็บอกว่าอยู่ในเ,เวจีมหานรกถามท่านผู้ใหญ่ว่าเ,เวจีมหานรกเป็นยังไงท่านบอกว่าเต็มไปด้วยความลำบากมากมีไฟเผามีหอกตรึงเมื่อถามท่านอตีว่าท่านท่านเห็นไหมนี่ท่านผู้ใหญ่ที่เป็นพระวาตนะคุณแม่ผมและคุณยายผมท่านบอกว่าท่านไม่เห็นหลวงพ่อปานเล่าให้ฟังเออเอาข้อที <c oughs> ก็หมดเรื่องกันมันก็ต้องจบลงตรงนี้เพราะว่าท่านไม่ได้เห็นหลวงพ่อปาน,นท่านเล่าใฟังก็ต้องเชื่อท่านมาตอนระยะหลังตอนที่ไปพบกับท่านลงุงตามนัดหมายท่านลุงถามว่าต้องการดูอะไรผมก็ขอเปอ็นันดับแรกว่าต้องการดูเอาเวจีมหานรก ท่านลุงลองเออนั่นถามว่าทําไมจึงอยากดูผมนี้ก็เลยบอกท่านว่าได้ยินท่านแม่กับท่านยายบอกไว้เสมอว่าถ้าทําไม่ดีมีความอากตัญญูไม่รู้คนๆอย่างเทนเทวทัตก็จะต้องตกอเวจีมหานรกท่านลุงบอกว่าใช่ ถูกแล้วแต่ว่าเวจีมหานรกนี่ไม่ใช่จะมาตกแต่เฉพาะคนอัอกตันยูไม่รู้คนคนเท่านั้นถึงแม้ว่าบาปกรรมอย่างอื่นเช่นปานาติบาตฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็ดีมีการลักการขโมยคดโกองอยื้อแย่งก็ดีหรือว,ว่าทำการเมสุมชาจายก็ดี ปากร้ายใจเสียคือพูดปดดมดเท็ก็ดีหรือว่าทำจิตกเกลือกลั่วไปได้ความเสียสติคือการดื่มน้ำเมาก็ดีั้งหมดอย่างนี้เป็นต้นไม่ใช่แค่นี้หรือขฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระรหัน์ทำร้ายพระพุทธเจ้าถึงหอบพระโลหิตทำสังฆเพศทำสงให้แตกกันขโมยของสง ขโมยของส่วนสาธารณะประโยชน์อย่างนี้เป็นต้นท่านบอกว่าลงอเวจีมหานรกเหมือนกันสำหรับการฆ่าสัตว์ชีวิตถ้าทำเปอจินตกรรมก็ลงนนรกขุมนี้รักขโมยยื้อแย่งคดโกงเปีจินตากรรมก็ลงอเวจีมหานรกเหมือนกัน ทำการเมสมีฉาจาร์เป็นปกติแปลจินตกรรมก็ลงไหมกันปากร้ายใจเสียก็ลงเอเวจีแปลจินตกรรมมาไม่ใช่จินตกรรมเฉยๆนะถ้าไปด่าพระอรหันต์พระพุทธเจ้าเข้าแล้วก็ไม่ต้องไปลจินตกรรมแล้วเอาแค่ด่าคราวเดียวก็ลงเอเวจีมหารกแม่ท่านพูดแล้วก็อ่อนใจ เรืว่าดื่มสุราเม่ไรเป็นปกติขาดสติสมัชัญญะก็ลงเวจีมหานรกฟังท่านลวงอีิบายให้ฟังไอ้ใจหายวาบไอ้ใจหายเข้ออื่นนะไม่เท่าไรไมาใจหายตอนนี้ถ้าตอนโตๆแล้วมันนึกใจไม่สบายโทษปานาติบาตแปรจินตกรรมของผมไม่มี อันนี้อธินาทานในชีวิตนี่ไม่เคยลักไม่เคยเคยขโมยไครว่านาดีบาดท,ทำบ้างเล็กน้อยฆ่าสัตว์ไม่ถึงสิบตัวแต่ฆ่าคนเกินกว่าสามสิบอย่างไม่เป็นจริยกรรมนี่แลวการพูดโกโหกโมดเท็อีนี่ไม่ค่อยดีนะฮะถ้าดื่มสุราไม่ไรไม่เป็นไรไม่มีแน่แต่ว่าสองข้อนะั้นไม่ค่อยดีนะสิ ข้อไหนล่ะกาเมุมีฉาจา์กับโกหกเรื่องโกหกนี่แต่คนเจ้าชู้มันไม่โกหกไม่เมียไม่โกหกรเราสาวเขาไม่เชื่อก็เลยหักโกหกเราสาวเขาเชื่อไอ้สองข้อนี่แม่มันมีโทษมากจริงๆแล้วโกหกท่านผู้ใหญ่ไม่ได้โกหกโกหกผูห้หญิงสมัยก่อนนะสมัยนี้เลิกแล้ว แก่แล้วโกหกไปก็ไม่มีประโยชน์เป็นนวัตนากลัวไอ้โทษกามเมนี่มันจะลากลงอเวจีมหานรกนี่ผมนึกเฉยๆนะผมยังไม่ได้ไปแน่นรดนรกคุมนี้ก็ยังไม่เคยไปผมบอกแล้วนี่คุมที่เจ็ดกับคุมที่แปดนี่ผมไม่เคยไปกับเขาลงไปถามท่านลงว่าคุมไหนเคยมามั่งท่านไล่เปหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ขุมนี่เป็นผู้ชำนาญการขึ้นขึ้นลงลงอยู่เสมอแล้วก็ต้องผ่านนรกบริวารยมนรกยัยนรกอีกสิบขุมนรกบริวารอีกสี่ขุมการเป็นเปลตดแปลสุรกายเป็นสติฉันผมชำนาญทุกอย่างนี่พผมคุยอวดท่านซัก,ก็ยังได้ว่าพวกท่านทั้งหลายเรียกชำนาญแค่ผมหรือเปล่ายังไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าใครจะเก่งกว่าผมแต่ผมนึกว่าผมเก่งในท่าทางลงนรกในพระลงมาบานจะท่านลงชี้จังหวะได้เห็นภาพแต่และคราวที่ลงนรกเพราะอาศัยกรรมอะไรเป็นเหตุมาดูดูแล้วก็ที่ท่านลงพูดกับพระบาลีที่องค์สมเด็จพระบรมาโลกในเชตทรงตัดไว้มันเหมือนกันแม่นิสายใจในฐานะที่เราเป็นผู้ชำนาญในการลงนรก ไปการเกิดเป็นเปรตแปลสุรกายเป็นสัติระฉันเราเป็นผู้จำนายการเราก็แบ่งได้แต่เส้นาดไม่มีเงินเดือนนี่ในเมื่อต้องการจะดูนรกท่านลุงท่านก็บอกกะตรงนี้ยังไงชี้ปั๊บนรกกะเวจีอยู่ใกล้นิดเดียวแต่เป็นอนุมภาพของท่านผมว่าท่านไม่ได้ยกนรกมาแต่ว่าบางทีอนุภาพของท่านทําให้เห็นใกล้ ท่านถามว่าต้องการดูใครอันดับแรกบอกว่าต้องการดูบริเวณคอนนรกทั้งหมดก็เห็นบริเวณคอนนรกทั้งหมดมันกว้างใหญ่ไพศาลมองมาดูโลกมนุษย์ไปเปรียบเทียบอะไรไม่ได้เลยกับเวจีมหานรกโลกมนุษย์นี่มีปริมาณเท่าสักแหมนหนึ่งในสัก สักพันล้านเท่ามั้งไม่ใช่หนึ่งในร้อยกว้างขวางมากฉะนั้นท่านทั้งหลายที่คิดว่าอเวจีจะเต็มท่านจะไปอยู่ไม่ได้ไม่ต้องกลัว <c oughs> <c oughs> นรกในเวจีมหานารกที่อาจจะท่านผู้แปลนะไม่ใช่อาจา,า,จารย์ที่เพระอ,อน้องือมาอ่านเมื่อกี้ท่านผู้แปลแย่ครับบอกว่าเบียดเสียดยัดเย่กันนะไม่จริงเขาอยู่กันเป็นห้องห้อง เหมือนก็ห้องนอนในโรงแรมไม่ปะไม่ปนกัน <c oughs> คนหนึ่งก็มีหนึ่งห้องนี้เท่าทีเ่เห็นแสงไฟที่นั่นละเอียดมากมีความร้อนจัดเด็กที่เหล็กที่เป็นแพงสีด้านและข้างบนข้างล่างเป็นหกด้านด้วยกัน <c oughs> แสงแดงโชนจัดไฟละเอียดเหมือนกับไฟให้ไฟที่ร้อนจัดเาสังเกตดูเตาสูบเผาเรือ เผาเรือเวลาไฟที่เป็นเปลวเนี่ไม่ร้อนจัดเวลาที่มันร้อนจัดจริงๆมันไม่มีเปลวละเอียดแต่ว่าไฟในวเวจีมหานรกที่มันละเอียดจริงกว่านั้นระดมบางเจาวมรยากาศสัตว์ที่อยู่ในนั้นกระดูกแดงฉานสัตว์แต่ละคนสัตว์นรกแต่ละคนสูกหอกตรึงขยับกายไม่ได้เลยไม่ใช่เล่มเดียวนะ ยางพระเทวทัตมันพุ่งลงมาจากเพดานทะลุหัวตั้งแต่หัวทะลุตูดลงไปปักอยู่ข้างล่างปลายอยู่ข้างล่างไอตัวหอกปักอยู่ข้างล่างปลายหอกติดอยู่ข้างบนแล้วปักจากข้างหน้าไปหางหลังปักจากข้างหลังไปหางหน้าปักข้างซ้ายไปหงางขวาขวาไปหา,า,าซ้ายท่านยืนกลางแข็งการขาเสียบหมดทั้งตัวดูแลนะ่ะไอหอกนี่มันเกินกว่าสิบเล่ม ไปดูท่านโกการิกะมองดูถามว่ากโท่านโกการิกะคู่หูกับเทวทัตยอยู่ตรงไหนท่านก็ชี้ไปว่าอยู่ห้องใกล้ๆกันกรดูกแดงฉานนั่งในท่าที่พระบ,บุตรบอกแล้วเมื่อกี้นี้มีหอกตรึงหมดทุกทุระยะการขยับขยื่อนไม่มีนรกคุมนี้ไม่มีใครร้องแสดงว่ามีความสมบายมาก ที่ไม่ร้องเพราะอะไรเพราะหอกมันเสียบปากเขาไว้ขยับปากก็ไม่ได้โอโ้สบายนี่เป็นอาการในเวจีมานรกส่วนหนึ่งที่นำมาเล่าสู่ท่านฟังแล้วก็จะเรื่องต่างๆมาเล่าสู่ท่านฟังตามพระบาลีแล้วก็เทียบกับที่เห็นมาผมเองคนอยากรู้อยากเห็นแต่ก็รู้อยู่แล้ว ้าวทานย้อนเข้ามาหาถามว่าบาปการรมอะไรของพระเทวทัตกับท่านเบโกกาลิกะก็ต้องของบอกว่าพระเทวทัตบาปทเยอทยานต้องการความยิ่งใหญ่ในพระศาสนา <c oughs> ในความเทเยอทะยานของจิตที่ตัวเองมันเลวแต่ว่าคิดว่าดีเนี่ยอย่างเทวทัต เทวทัตปราถจากความกตัญญูรู้คุณในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อเห็นว่าพระพุทธเจ้าใจดีและท่านลงตนว่าตนนี้ก็เป็นลูกของลุงพระพุทธเจ้าเป็นพี่ด้วยแล้วก็เป็นพี่ของบ้าน,นางพิมพาซึ่งเป็นมเหสีของสมเด็จพระจินาสีสมัยเป็นครวัต <c oughs> เมื่อบวชเข้ามาแล้วได้พิญญาสมาบัติหอเหินในอากาศนิรมิกกายได้ก็เกิดความกำเริบอยากจะปกครองสงฆ์ไปขออนญาตพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่สรงอนญาตก็โกรธความจริงไม่ได้ดูตัวตัวได้แค่พิญญาสมาบัติซึ่งเป็นโลกีพระชั้นดีซึ่งอากาศสาวกทั้งสองพระหัต์ก็ยังมีมาก การที่ยาวหมูป่าเข้าไปปกครองอญิสีมันจะเหมาะสมกันเพียงใดแต่เทวทัตไม่รู้สึกตัว <c oughs> ต่อมาก็หาทางกันแกล้งพระพุทธเจ้าจ้างนายขมังธนูเข้าไปยิงพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้าก็ทรงโปรดให้ในายขมังขันธนูพวกนั้นเป็นประสูนดาสีธาคานาคาดหันกันไปบ้าง ต่อมากลิ้งหินให้ทับพระพุทธเจา้าบังเอิญเศษหินแตกแล้วไปกระทบรถมันพระบาทพระพุทธเจา้ารอบโรหิตหลังจากนั้นมาก็ปล่อยช้างนาลาคิลีให้แทงพระพุทธเจา้าแต่พระอันทนก็นิ้วชี้ยันหน้าไว้ท้ายช้างตูดจ้ำดินทำมันอันตรายพระพุทธเจ้าไม่ได้ ต่อจากนั้นก็ทำกรรมใหญ่คือสังฆเพศทำสงฆ์ที่อยู่ร่วมกันให้แตกความสามัคคีกันเป็นสองพวก <c oughs> <c oughs> จนกระทั่งไม่สามารถจะรงสังฆกรรมร่วมกันได้ท่านบวชกรรมนี้เป็นกรรมหนักที่สุดที่าเทวทัตกาพระโกการิการทำเป็นอันว่าปเทวทัติธรรมกรรมหนักมากจนกระทั่งธรณีไม่สามารถจะส่งไว้ได้แยก ลงอเวจียังไม่ทันตาย <c oughs> สำหรับพื่อกการิกาศนั้นมาตายแล้วจึงลงอเวจีมหานรกนี่เล่าไว้กันฟังเข้าคราวย่อจะได้จำง่ายๆเอาเรื่องราวละเอียดมาเล่าสู่กันฟังน่ะมันจำไม่ไหวจำต้นได้ก็ลืมปลายจำปลายได้ก็ลืมต้นรวมความว่าคนที่แยนลงอเวจีมหานรก ก็เป็นคนที่ไม่รู้จักความคำว่าดีคำว่าดีในด้านศีลด้านธรรมคนประเภทนี้ไม่รู้จักรู้จักอย่างเดียวคือความเมาในหน้าที่ความเมาในศักดิ์ศรีความเมาในอำนาจเมาในความไม่รู้คุณคนเมาในการทำอกุศลโดยไม่ว่างไม่เว้นไม่สามารถจะเปลี่ยนตนให้เข้าถึงความดีได้ ในที่สุดก็ต้องมาลงอเวจีมหานรกสำหรับเรื่องอวจีนี่บุคคลที่ลงมีตัวอย่างมากแต่ว่าขุมอื่นไม่คยจะมีในวันหลังจะนำมาคุยให้ฟังต่อไปว่าใครบ้างอันดับแรกก็ควรจะพวกพระมาไล่ฟังก่อนสำหรับวันนี้ท่านสาวกขององสมเด็จพระชินวนวรเรื่องตอนต้นก่อนที่จะสอนเพื่อกรรมฐา,านมองดูเวลาก็หมดแล้ว,วก็ต้องขอหยุดก่อน ขอ,อความสุขสวัสดิ์พิพัฒนาะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ทุกท่านผู้รับฟังสวัสดี